สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ สืบเนื่องมาจากว่านะครับ ได้ทำการเพาะลูกไม้เมล็ดบอนสีนะครับ ใส่ กระถาง ที่ DIY ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ใช้ฝาครอบเพื่ออบ ลูกไม้ แต่คราวนี้มาถึงเวลาแล้ว เขาโตขึ้นนะครับ จนชน ฝาครอบนี้ออกมาแล้วนะครับก็คือถ้าเราใส่ไว้ต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีรูปทรงที่ไม่สวยนะครับใบงอแล้วนะครับ ก็ เลยคิดวิธีว่าเราจะทำยังไงเพราะว่า ตอนนี้ตู้อบเต็มนะครับไม่มีพื้นที่แล้ว คงจะต้องหาวิธีทำตู้อบเสริมสำรองนะครับ เพื่อเก็บเจ้าลูกไม้ที่จะออกมา อีกจำนวนมากเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เลยจะมา แชร์ ทำตู้อบบอนสีมินินะครับเล็กๆด้วย เนี่ยครับ เจ้าถาด ร้าน20 บาทนะครับก็ลองหาดูได้นะครับ แล้วก็ ใช้ก้านลูกโป่งนะครับอุปกรณ์ เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับผมก็จะเจาะ รูนะครับถาดพลาสติกนะครับ ขอมาตรงนี้นะครับ เจาะเลยครับ ใช้หัวแรงนะครับ เจาะรูนะครับ บริเวณมุมๆเนี่ยนะครับริมๆนะครับ เจาะไปเลยครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับ สองข้างครับ เจาะเลยครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับให้พอคับๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาก้านลูกโป่งนะครับมาเสียบพอมองภาพออกแล้วใช่ไหมครับ เอาให้คับๆนะครับมันจะได้แน่นดีนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ พอเห็นภาพแล้วนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกไซส์นี้เป็นไซส์ขนาด 22 คูณ 32 นิ้วนะครับ ครอบเลยครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ พอมองภาพออกนะครับ ตอนนี้ก็ เท่านี้แหละครับ เราได้ตู้อบบอนสีขนาด มินิขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ ปิด ไม่ให้ อากาศออกก็ได้นะครับ เราก็ปิด เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ถึง ใช้เวลานิดเดียวนะครับ สำหรับท่านที่มีพื้นที่จำกัด เลี้ยงที่คอนโดหรือมี บริเวณพื้นที่น้อยนะครับ ก็สามารถ จะนำวิธีนี้นะครับ มาสร้างตู้อบบอนสีมินิไซส์เล็กๆอย่างนี้นะครับ เอาไว้ปลูกริมระเบียง หรือ เป็นตู้อบบอนสีน้อยๆนะครับ ขนาดน่ารักนะครับ ก็จะเลี้ยงได้ สักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะนำบอนสีนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ สามารถ เลี้ยงบอนสี ในตู้อบมินิได้นี้ได้นะครับ เท่านี้เราก็สามารถจะนำต้นบอนสีนะครับ ใส่เข้าไปเลี้ยง อยู่ในตู้อบบอนสี ไซส์นี้นะครับ ได้สักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาโตที่จะชน ตัวของตู้แล้วนะครับ เราก็ต้องขยับขยายต่อไปนะครับ หรือว่าเราอาจจะ เปลี่ยน รูปแบบนะครับ สามารถที่จะ DIY ต่อไปได้อีกนะครับ โดยการ ทำขึ้นมาเป็นกระโจมนะครับ แบบนี้พอนึกภาพออกไหมครับ ทำขึ้นมาเป็นกระโจมนะครับ สี่มุมนะครับ แล้วเราก็ คลุม ข้างบนนะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถปลูกบอนสีไซส์ที่โตขึ้นมากว่านี้ได้อีกนะครับ คงจะพอเป็นแนวทาง ให้กับทุกคนได้นะครับ หวังว่าคงจะพอเป็นแนวทาง สำหรับไอเดีย DIY ตู้อบบอนสีมินิ ตู้เล็กๆตู้นี้ให้กับหลายๆท่านนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ มีบอนสีสวยๆคัดเกรดจำหน่ายแล้วก็ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ จะนำเทคนิควิธีการเลี้ยงบอนสีเด็ดๆนะครับหรือเก็บความรู้ต่างๆนะครับ เอามาลงให้ เพื่อเป็นความรู้และก็ประโยชน์กับทุกท่านที่เลี้ยงบอนสีนะครับขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ